ทำไมช่างถึงไม่ไปทำช่างเก็บเงินมาแล้วหรือเปล่าช่างโกงเหรอนะครับคือคนอ่านสามารถวิเคราะห์ไปได้หลายแบบสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณผู้ชมครับผมจะมาตอบคำถามนะครับคำถามหนึ่งเนาะผมจริงๆผมตั้งโจทย์ว่าใครเคยสร้างกับช่างที่ผมรีวิวบ้างอ่ะช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยแต่มีพี่อยู่ท่านหนึ่งนะเดี๋ยวผมขออนุญาตขึ้นนะเพราะว่าอันเนี้ยพี่เขาคอมเมนต์มาแล้วผมก็อยากให้ช่างมาแก้ต่างนะครับพี่ท่านนี้บอกว่านะครับบอกว่าผมมาติดต่อช่างในเพจไปให้สร้างรั้วก็คือช่างตุ้มนี่แหละผมบอกเลยสร้างรั้วเมตรละ 1,000 ไปคุยหน้างานกันแล้วคุยกันยังดิบดี ราคาก็ไม่ได้ต่อรองเลยแต่ไม่มาสร้างไม่ยอมมาทำตอนแรกผมเอ๊ะใจแล้วนะว่าเฮ้ยช่างเขารับเงินไปแล้วเหรอแล้วไม่มาทำเหรอแล้วก็มีพี่ทั้งสองท่านบอกอ้าว อันเนี้ยมันคือพี่บอกมาแล้วเนาะผมอยากจะให้ช่างเนี่ยมาแก้ต่างว่าเฮ้ยทำไมช่างถึงไม่ไปทำช่างเก็บเงินมาแล้วหรือเปล่าช่างโกงเหรอนะครับคือคนอ่านสามารถวิเคราะห์ไปได้หลายแบบอ่ะสวัสดีครับช่าง
สวัสดีครับ
ก็คือช่างตุ้มคือรับทำรั้วที่ไปรีวิวบ้านผมนี่แหละ
ใช่ครับ
ที่รั้วเมตรละ 1,000 บาทค่าของค่าแรง อ่ะของพี่ชายท่านเนี้ยพี่ชายท่านนี้คือเขาบอกช่างตุ้มไปคุยกับเขามาแล้วไปดูหน้างานมาแล้ว
ไปดูแล้วครับ
เขาบอกราคาเขาไม่ต่อรองเลย
ครับผม
ไหนช่างตุ้มลองเราลองแก้ต่างของเราหน่อยว่า
ก็ไปดูมาแล้วราคาก็คุยกันเรียบร้อยแล้วแล้วก็ผมก็บอกว่าเดี๋ยวนัดวันนี้เข้าไปทำนะครับ พี่เดี๋ยวโอนมาจ่ายให้ผมด้วยเพราะว่าผมลงไปแล้วว่าผมเบิก2 งวด งวดแรกผมเบิก50%แล้วงานเสร็จผมเบิกอีก50%ก็ไม่ชำระเงินมาก็ผมก็เลยไม่ได้ไปทำให้ครับ
นี่นะครับนี่คือคำตอบของช่างตุ้มนะก็นะฮะไม่ใช่แบบว่าเรามาคอมเมนต์มันต้องมีข้อมูลด้วยนะพี่นะครับคำว่าเขาไม่ไปทำผมเห็นหลายๆคนทักเพจมาโทรหาช่างนี้ไม่ติดช่างนี้ไม่ไปทำคุณก็ถามช่างเขาเลยแต่ถ้าคำว่าไปทำกับไม่ไปทำอ่ะมันไม่ได้เกี่ยวว่าเฮ้ยจะดูจากเพจนี้แล้วคุณจะมาฟ้องผมเหรอคุณจะมาแจ้งผมว่าเพื่ออะไรครับมันไม่ใช่ที่ผมจะเป็นหน้าที่ของผมที่ผมจะต้องไปดูแลช่างเพราะผมก็ไม่มีค่าคอมค่าน้ำกับช่างอยู่แล้วถูกไหม
ครับผม
ติดต่อกันได้โดยตรงแต่คำที่คุณคอมเมนต์มาเหมือนว่าช่างเขารับเงินคุณไปแล้วไม่ยอมไปทำอ่ะอย่าคอมเมนต์แบบนี้ครับคือเราคุยกันไม่เคลียร์กับช่างเองคุณก็อันนั้นมันอยู่ที่ส่วนของทางลูกค้านะหรือทาง FC นะทางลูกเพจนะครับผมไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียเนาะผมอยากมาแจ้งตรงนี้ก็วันนี้ให้ช่างตุ้มมาแก้ต่างนะเพราะว่าคุณสามารถคอมเมนต์ได้ช่างก็ต้องทำคลิปบอกได้
ครับ
นะครับเพื่อเป็นการไม่ทะเลาะกัน พี่ไม่ได้จ่ายก่อนนะครับเพราะว่าช่างตุ้มเนี่ยหน้างานก็มีเห็นว่าเป็นบ้านน็อกดาวน์
ครับ
นะครับคุณผู้ชมเนี่ยด้านหลังจะเป็นบ้านน็อกดาวน์นะครับบ้านน็อกดาวน์เพียบเลย30กว่าหลังอยู่ที่ระยองแล้วพี่เขาให้ไปทำที่ไหนอะช่าง
ครับ ไปที่สมุทรปราการครับ
สมุทรปราการเนี่ยมาให้ดูฮะถ้าสมมุติพี่เขาบอกว่าเก็บ
ครับ
50% แต่พี่กลัวนะฮะเดี๋ยวให้คุณช่างกล้องเดินมาเลยตัวนี้จะมีกล้องวงจรปิด
ครับ
ทำไมพี่ไม่มาดูหน้างานว่าช่างเขามีงานจริงๆเขาเป็นบ้านน็อกดาวน์จริงๆเขามีบ้านเป็น 50-60 หลังไว้ส่งลูกค้านะครับกลายเป็นว่าเราเอาแต่ใจครับแบบใครไม่มาทำโทรหาไม่รับแล้วเราก็มาคอมเมนต์เหมือนคอมเมนต์พาดพิงให้ช่างเขาเสียหายอย่างเงี้ยผมว่ามันไม่ work นะอันนี้ผมก็ให้ช่างมาตอบเพราะผมอ่านคอมเมนต์แล้วผมเป็นเจ้าของเพจเองผมก็รู้สึกไม่สบายใจรู้สึกว่าช่างทิ้งงานเหรอวันเนี้ยผมเลยมาถามช่างตรงๆดีกว่าแล้วก็ให้ช่างอธิบายก็ฝากไว้ด้วยนะครับอย่าตัดสินผมทุกวันนี้ก็เลยบอกว่ามีพี่อยู่ท่านหนึ่งเขาบอกว่าอย่าตัดสินช่างด้วยการอ่านคอมเมนต์นะครับให้ไปดูหน้างานให้ไปคุยกับช่างแล้วเราค่อยตัดสินใจคนคอมเมนต์นะครับไม่ได้สร้างไม่ได้ไปดูหน้างานหรอกนะครับก็ได้คอมเมนต์ไปทำได้ทำไม่ได้ทำจริงทำไม่จริงแต่ถ้าเราไปดูหน้างานเราไปพูดคุยกับช่างอ่ะมันจะเป็นคำตอบที่ดีที่สุดอ่ะช่างตุ้มก็ฝากไว้ด้วยถ้าใครจะสร้างรั้วกับช่าง
ครับผม
อันนี้ก็คือยังเมตรละ 1,000 ค่าของค่าแรง
ครับผม ครับ
นะครับสนใจเบอร์ช่างตุ้มเบอร์อะไรครับ
เป็น082ครับ782 9529ครับ
แล้วคิวนานไหมครับช่าง
ตอนนี้ก็ถึงเดือนพฤษภาครับ
เดือนพฤษภาปีหน้า
ปีหน้าครับ
นะฮะเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะไปถ่ายทำ รั้วเมทัลชีตให้ชมกันอีกคุณผู้ชมจะได้ไม่บอกเฮ้ยมีแค่บ้านน้องบูมน้องเอ๋เหรอที่ช่างตุ้มทำที่อื่นไม่ได้ทำเหรอหลอกเหรออะไรเหรอเดี๋ยวก็จะอัปเดตให้ชมกันนะครับขอบคุณครับ
ครับผม ครับ